สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ก็มาเจอกับปุยอีกแล้วนะคะ วันนี้มาเตรียมอาหารฉลอง วันเกิดนะคะ ก็มีกุ้งนะคะนี่ เดี๋ยวเราจะมาล้างกุ้งกันค่ะ นี่ ใส่กะละมังใหญ่เลยเนาะ แล้วก็จะนี่ก็จะเป็นหอยแครงนะคะ นี่ หอยแครงก็ ตัวเล็กๆนี่แหละค่ะนี่ หอยแครง แต่ก็ไม่เป็นไร นะคะ กินได้เหมือนกัน กุ้งไข่ค่ะทุกคน ตัวไข่ไข่ไหม เราก็จะไปย่างกันนะคะทุกคนโอ้ย นี่ ค่ะ ต่อไปเราก็ มาล้างหอยแครงค่ะ หอยแครงหอยแครง นี่ค่ะหอยแครงเนาะ อันนี้ก็จะไปลวกนะคะ อันนี้ก็เป็นหอยแครงย่างนะคะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นลวกนะคะ ผักค่ะ ตัวนี้ นี่ก็เป็นน้ำจิ้ม นะคะ
นะคะน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ
อันนี้ก็จะเป็นกุ้งของเราที่ย่างแล้วนะคะทุกคน อันนี้ก็เป็นปลาหมึก
ที่ลวกแล้วหอยแครง
อันนี้ก็ย่างแล้วเหมือนกันนะคะนี่ค่ะ
ไอ้นี่หอยแครงก็ย่างแล้ว
ก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ ทุกคนอาหารของเราวันนี้นะคะ
นะคะ
กินแล้วก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะทุกคน <laughs> ตอนนี้ก็จะเป็นขนมหวานนะคะ
อันนี้
เค้กค่ะ สุขสันต์วันเกิดนะคะหนูปุ้ยปุปุ้ยนะคะทุกคน
ชื่อดั้งเดิม
มาค่ะทุกคนร่วมฉลองวันเกิดกันค่ะ
สามสิบห้าปีค่ะ
ครบครบวัยกำลังละอ่อนเลยค่ะ
Happy birthday, new birthday. <laughs> Happy birthday to you.
ขอมีความสุขสุขภาพแข็งแรง
Yeah.
ขอบคุณค่ะ
ร่ำรวยร่ำรวย
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, new birthday. <laughs> Happy birthday to you.
ขอมีความสุขสุขภาพแข็งแรง
Yay.
ขอบคุณค่ะ
ร่ำรวยร่ำรวยนะคะ เงินข้ามเขามากระเป๋าอย่าไหลออกเด้
ขอบคุณค่ะ
อ อยู่เย็นเป็นสุข
เย้
Yay.
ดีใจ